การเปิดเสรีทางเศรษฐกิจในยุคโลกาภิวัตน์ ในปี 2398 ทำสนธิสัญญาเบาว์ริง ปี 2504 จัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับแรก ปี 2525 เข้าเป็นสมาชิกแกต ปี 2532 กำหนดนโยบายฉันทามติวอชิงตัน ปี 2535 เข้าร่วมเขตการค้าเสรีอาเซียน และปี 2540 เกิดวิกฤตทางการเงิน ได้เข้ารับความช่วยเหลือจาก IMF
ปัจจัยทางเศรษฐกิจข้อที่ 1 นโยบายส่งเสริมการลงทุน นับตั้งแต่แผนพัฒนาฉบับที่ 3 เป็นต้นมา นโยบายส่งเสริมการลงทุนเปลี่ยนไปเน้นการผลิตเพื่อการส่งออก ทำให้มีการลงทุนจากต่างประเทศเพิ่มขึ้น และเศรษฐกิจไทยเข้าไปเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจโลกมากขึ้น ข้อที่ 2 ผลกระทบจากเศรษฐกิจภายนอก สถานการณ์ทางเศรษฐกิจโลกมีส่วนสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจไทยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจโลกมากขึ้น และจากการที่นักลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาลงทุนในประเทศมากขึ้น ทำให้ระบบเศรษฐกิจของไทยเข้าไปเกี่ยวข้องเป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจทุนนิยมโลกมากขึ้น ข้อที่ 3 การมีส่วนร่วมในระบบเศรษฐกิจและการเมืองของโลก การติดต่อกับประเทศต่างๆ ทำให้ประเทศไทยเข้าไปมีส่วนร่วมในระบบเศรษฐกิจและการเมืองของโลกในเวทีต่างๆ
ผลดีของการเปิดเสรีการค้า เกิดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ทำให้มีการติดต่อค้าขายและลงทุนระหว่างประเทศเพิ่มขึ้น ส่งผลให้มีการผลิตและการส่งออกเพิ่มขึ้น ประเทศมีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสูงขึ้น นอกจากผลดีดังกล่าวแล้วก็ยังเกิดผลกระทบต่างๆ ดังนี้ เกิดการพึ่งพาทางเศรษฐกิจ ยิ่งมีการเปิดเสรีมาก ก็จะส่งผลต่อเสถียรภาพมาก หากตลาดในต่างประเทศมีความต้องการน้อยลง ก็จะทำให้การผลิต การจ้างงาน และรายได้ของประเทศลดลง ต่อมาเกิดการเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การใช้เทคโนโลยีที่มีการใช้เครื่องจักรเป็นส่วนใหญ่ นอกจากนี้ยังทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม คือ เกิดมลพิษต่างๆ เช่น น้ำเสีย ฝุ่นละออง อากาศเป็นพิษ เป็นต้น
สมาชิกได้แก่ นางสาวจุติกาญจน์ เครืออยู่ นางสาวณัฐณิชา เชื้อเมืองพาน นางสาวพิมพ์ชนก ปะหะระตา นางสาวศตพร อินทรกุญชร และนายภูวศิน อินทราชา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1 ค่ะ